นางเอกดังโพสต์สวีทหวานใจดีกรีพระเอกแฟนๆกรี๊ดได้เห็นภาพคู่แล้ว อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปีระหว่างนางเอกสาวชื่อดัง กรีนอัษฎาพร และพระเอกธันวา สุริยจักรซึ่งทั้งคู่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกัน จนถูกลุ้นให้แต่งงานมีทายาทกันได้แล้ว และพักหลังมานี้เราไม่ค่อยเห็นภาพคู่พวกเขาเท่าไหร่ จนหลายคนคิดว่าขาเตียงสั่น แต่จริงๆ คือหนุ่มธันวาไม่ชอบถ่ายรูป ล่าสุดสาวกรีนโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรม กรีนอัษฎาพรเป็นการโพสต์อวยพรวันเกิดหนุ่มธันวานั่นเองค่ะ ระบุข้อความว่า เอส บี ดี นะเธออขอให้เธอประสบความสำเร็จดั่งใจหวังทุกอย่างนะ รวยเงินรวยทองไม่มีทุกข์ มีแต่สุขเอาวางแผนจะทำอะไรในปีหน้าก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้น ขอให้ทุกอย่างได้มาอย่างราบรื่น และที่สำคัญเป็นคนที่ดีขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ธันวาขีดล่างทัน แฮชแท็กผู้ที่จำอายุตัวเองไม่เคยได้เลย แฮชแท็กแต่พูดแต่ว่าเราแก่แล้ว แฮชแท็กเราอยากรวย แฮชแท็กเราก็อยากรวยรวยทั้งความดีและเงินทองไปด้วยกันนะ